การพิจารณามรณะเป็นอนุสติที่เรียกว่ามรณานุสติ ซึ่งเป็นหนึ่งในกรรมฐาน 40 กอง เป็นกรรมฐานกองสำคัญมาก เหตุเป็นเพราะหนึ่งในเทวทูตทั้งสี่อันได้แก่ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะ ซึ่งเป็นเหตุให้เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงออกผนวช และตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในที่สุด ดังนั้นการพิจารณามรณานุสติจึงมีความสำคัญมาก มีส่วนช่วยให้ใจสงบระงับจากความเพลิดเพลินในการเป็นมนุษย์ คิดว่าความตายคงไม่มาถึงเราแต่เร็ววัน ซึ่งเป็นความคิดอันประมาทอย่างยิ่ง ดังนั้นการพิจารณามรณานุสติเป็นประจำ จึงเป็นธรรมให้เกิดความเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และเข้าใจความเป็นจริงของโลกอย่างนี้ว่า คนเราต้องตายเป็นธรรมดา จะเป็นเด็กเล็ก เด็กโต วัยรุ่น วัยหนุ่ม วัยสาว วัยผู้ใหญ่ วัยผู้ชรา และความตายไม่เลือกที่รัก มักที่ชัง ไม่เลือกฐานะ ยากดีมีจน มหาเศรษฐี ตลอดคนทุกชนชั้น แม้กระทั่งสรรพสัตว์ในสังสารวัฏนี้ทุกตัวตน ย่อมมีความตายเป็นของเที่ยงแท้ ดังนั้นเมื่อท่านพิจารณามรณานุสติอยู่ในใจเสมอ ท่านย่อมตั้งอยู่ในความไม่ประมาท เกิดความเกรงกลัวต่อบาป จะทำให้ท่านเป็นผู้เร่งขวนขวายในทางกุศลเสมอ การพิจารณามรณานุสติ มีอุบายเบื้องต้นดังนี้ คือให้เราพิจารณานับตั้งแต่เราเกิดมา เราไม่เคยเลยที่จะไม่เคยเห็นคนเกิด คนแก่ คนเจ็บ คนตาย บุคคลเหล่านี้มีให้เห็นเป็นปกติ จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ ทุกเพศ ทุกวัย ความตายย่อมมาเยือนเสมอ จะเจ็บป่วย เสียชีวิต หรืออุบัติเหตุ เป็นกรรมมาตัดรอน แม้เราก็จะเป็นเช่นนั้น ไม่วันไหนก็วันหนึ่ง อาจจะเป็นวินาทีนี้ นาทีนี้ วันนี้ หรือวันพรุ่งนี้ ดังนั้นสิ่งใดที่เราทำในปัจจุบัน ย่อมจะส่งผลแก่เราเมื่อเรามีความตายมาเยือนตัวเรา เมื่อเราตายลง ร่างกายที่เราอาศัยอยู่ตอนนี้ เราย่อมจะต้องจากร่างกายนี้ไป เราย่อมจากบุคคลอันเป็นที่รักไป เราย่อมจากสมบัติพัสถานที่เราคิดว่าเป็นของเรา เราย่อมนึกในใจโดยแยบคายว่า แม้แต่ร่างกายที่เราบอกว่าเป็นของเรา เราก็ต้องจากร่างกายนี้เมื่อตายลง และผู้ที่ยังอยู่ที่เรียกเราว่าสามี ภรรยา ลูก หลาน ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง เขาก็จะจัดการกับร่างอันเปล่าประโยชน์นี้ ไม่ว่าจะเป็นการฝัง การเผาร่าง หรือการกระทำอันใดให้ร่างกายนี้กลับสู่สภาพความเป็นจริง คือความเป็นธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ไฟ ลม และความเป็นสามี ความเป็นภรรยา ความเป็นลูก ความเป็นหลาน ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และเจ้าของร่างกายนี้ย่อมสิ้นสุดลง เหลือเพียงแต่เรากับบุญกุศลและบาปกุศลที่จะติดตัวดวงจิตนี้ไปจุติตามเหตุแห่งกรรมต่อไป เมื่อท่านไปงานศพใครก็ตาม หรือขณะที่ท่านกำลังหลงระเริงความเพลิดเพลินในตัณหาต่างๆ จงพิจารณาถึงความตายในลักษณะอย่างนี้ว่า สักวันหนึ่งก็จะเป็นตัวเราที่ต้องตาย ดังพระพุทธองค์ได้กล่าวไว้ในปัจฉิมวาจาหรือปัจฉิมโอวาทว่า วยธัมมาสังขารา อัปปมาเทนะ สมาเทถะ แปลว่าสังขารทั้งหลาย มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด